โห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  นี่คือชมพู่นะคะ ดู ดกมาก มาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ต้นชมพู่นะคะเพื่อนดู ดกเนาะ ดกมากเลยอ่ะเห็นไหม เป็นชมพู่ ไม่รู้ว่าลูกจะโตแค่ไหนนะ แต่ว่ามันเริ่มแบบสีแดงแล้วอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเนาะชมพู่นี่ค่ะเพื่อน มดแดง นี่เริ่มสีแดงแล้วนี่สีแดงสีแดง นิดหน่อย เดี๋ยวต้องรอดูตอนโต ก็มีมดแดงเริ่มทำรังแล้ว เดี๋ยวเราจะได้กินมดแดงด้วยอาหารชั้นสูงนะคะ มดแดงทำรังแบบนี้นะ คนเมืองเคยเห็นไหมเนี่ยคนเมืองนี่นะคะ มาแย่ไข่มดแดง ดก โอเคค่ะวันนี้จะพาชมสวนแถวนี้แหละ เราจะพาชมสวนชมต้นไม้ต่างๆส้มโอก็เริ่มออกลูกแล้วนะคะเพื่อนส้มโอ สวนแถวนี้ เดี๋ยวพาชมสวนนะคะเนี่ย ส้มโอนี้เดี๋ยวเราลองมาเก็บกันเนาะแต่ว่ายังไม่โอเคแหละส้มโอเนี้ยเพื่อนๆรู้ไหมว่า จากนะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ หอมมากจากตรงที่ออกดอกอะ ออกดอกจนถึง เก็บเกี่ยวเนี่ยได้กินได้ขายเนี่ยใช้เวลาถึง6 เดือนนะคะนี่6 เดือนนะโอ้โห เนาะแบบนานมากเลยอะกว่าจะได้ลูกหนึ่งลูกหนึ่งเนี่ยอันนี้มี2 ลูกนะตรงเนี้ยนะคะ เดือนนะ นี่ค่ะกว่าจะได้กินลูกหนึ่งลูกหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ดก นี่ กว่าจะอันนี้ ก็ออกลูกแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็กำลังทยอยออกลูกเพราะเป็นหน้าส้มโอนะ นี่ค่ะ นี่นะ โน่น เพราะเป็นโน่น นี่ค่ะเพื่อน อันนี้ก็เริ่มออกลูกละ ลูกแบบเล็กๆนะ อันนี้เป็น มะพร้าวน้ำหอมออกลูกอีกแล้วที่เรามาเก็บ ตอนที่มาใหม่ๆเดือนที่แล้วเนาะ ทลายนั้นกินไปหมดแล้ว ก็มันจะมีลูกแก่ลูกหนึ่งก็เอาเก็บไว้ปลูกนะเก็บไว้ให้มันงอกต้นแล้วเราไปปลูกนะคะ ปลูกเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมอันนี้ก็ นี่เตรียมตัวอีกนะคะ เตรียมตัว เก็บเนี่ยอันนี้เก็บได้แล้วแต่ว่าเหมือนจะแก่ๆแล้วเพื่อน นี่อันนี้น่าจะแก่แล้วล่ะ นี่นะเพราะมันเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แหละเก็บได้แล้วแต่มี หมาตามมาอีกแหละทองดำ ทองดำ มันเขี้ยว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  <laughs> หน้าตามมาโอ้ดูหน้าขี้ฉานะ ขี้ฉานะมัน ตัวผู้ทั้งคู่ <laughs> เดี๋ยวพาไปดู ส้มโอต้นนี้ ต้นนี้ก็ออกต้นนี้ใหญ่มากนะหน้ามาแบบว่าอันนี้ต้นนี้ หน้าเอาเสือมาปูแบบข้างล่างเนาะเล่นแบบกินส้มตำอะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้ก็ ไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่นะ enjoy แต่ว่าเรา enjoy ทำอย่างอื่นเหมือนเป็น นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็โอ้ดกมากเลย อันนี้ก็ด้วย ดกมากเลยต้นเนี้ยต้นนี้ก็ กี่ปีไม่รู้น่าจะหลายปีละ โอเคเดี๋ยวเราพาเดินไปดู นี่เป็นต้นมะม่วงงอกเองหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเมื่อก่อนอันนี้เป็นหลังบ้านบ้านเก่านะ บ้านเก่า บ้านเก่าเนาะแต่ก่อนก็อยู่ตรงนี้แหละ มีชะปงชะเปล่านี่หน้าเอาเม็ดไปปลูกนั่นเพื่อน เป็นพริกพันธุ์อะไรไม่รู้ ทางนี้ก็ เป็นต้นฝรั่งนะ เก็บกินไปแล้วหมดละ บานาน่า <laughs> กล้วยนะ เสนอวัน เขมรนะเดี๋ยววันนี้สอนภาษาเขมรไปด้วยนะ กล้วยนะคะภาษาอังกฤษบานาน่าใช่ไหม ภาษาเขมรนะจีกนะจีก จีกนะโอเค จำได้ไหม คนละเรื่องเลยนะจีก กล้วยนะคะ อันนี้ มะพร้าวนะมะพร้าวภาษาเขมรเรียกว่า โดงนะคะ โดง โดงนะมะพร้าวฝรั่งภาษาเขมรว่าอะไรวะละปูด ละปูดกระตูดกระตูดคือมะยมนะละปูดคือ ฝรั่งนะถ้าจำไม่ผิดนะ ข้าวโพดอะไรวะข้าวโพด <laughs> คล้ายๆข้าวโพดนะคือไม่ สุกแล้วนะคะเพื่อนเห็นต้น เห็นแดงๆแล้วนะสูงๆอาจจะไม่ค่อยชัดแต่ว่ามันมีลูกสุกหนึ่งลูกแต่ว่ามันสูงมากเลย ชมพู่นะเพื่อนชมพู่ภาษาเขมรเรียกว่า ไม่รู้นะน่าจะเรียกชมพู่นั่นแหละน่าจะเรียกชมพู่ ออกสำเนียงแบบแข็งๆหน่อยชมพู่ ถ้าใครรู้อย่างอื่นก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ พอดี ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ <laughs> ตลกไหมเพื่อนก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ปกติทุกภาษาแหละ อย่าว่าแต่ภาษาโน่นนี่เลยภาษาบ้านเกิด ก็เหมือนกันลืมแต่มันไม่ได้ลืมหมดทุกอย่างมันลืมบางคำ อ่ะลืมบางคำนี่มาดูต้นมะพร้าวฝั่งนี้แบบสูงมากเลย เดี๋ยวให้ไม่ได้ลืมต้นมะพร้าว สูงมากน่าจะ30 ปีแล้ว ชอบปลูกมะพร้าวนะ ก็มีเพื่อนๆถามว่ามะพร้าวเยอะ อยู่จังหวัดไหนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะแต่ว่า คือที่บ้านเนี่ยเขาเป็นหมู่บ้านเป็นขแมรนะเขาอาหารการกินก็จะกินคล้ายๆไทยนั่นแหละ ก็ไม่ได้เหมือนทุกอย่างแต่ว่าเป็น พวกแกงก็จะใส่กะทิอะไรเงี้ย ก็เลยถือเป็นเรื่องปกติที่มีโดงนะคะโดง เหมือนทุกอย่าง เป็นต้นผักเสม็ดนะคะ หรือภาษาอีสานเรียกผักเม็ก นี่ก็มี อันนี้นานมากน่าจะเป็น 30-40 ปีมั้ง เก็บไว้อย่างนี้แหละเป็นต้นไม้อาถรรพ์เดี๋ยวเราก็เห็นเพื่อนๆอันนี้คือมาหาหวยแบบปลอมๆนะ ไม่ได้หาจริงนะคือจะทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่ออกอะแต่ว่าฟิล์มไม่เห็นด้วยนะคะ ว่าทำกันแล้วหาหวยขูดหวยอะไรเงี้ยแต่ฟิล์มไม่เห็นด้วย ฟิล์มไม่ปลื้ม <laughs> ก็เลยต้อง <laughs> ไม่ได้ทำกันเพื่อนคอนเทนต์หาหวยนะ นี่โอ้ลมเย็นสบายนะนี่ เราอยู่ใต้ต้นโดงก็จะประมาณเนี้ยต้นโดงนะคะต้น มะพร้าวอันนู้นเป็นต้นตาลนะคะ ต้นตาลไม่ได้อยู่ที่วัดอย่างเดียวนะอยู่ที่บ้านก็มีนะนี่ ต้นตาล ค่ะก็ลูกตาลก็ใช้ทำขนมตาลได้นะ เนาะ พูดแล้วหิวเลยชอบกินขนมตาลอร่อยอร่อย นะ โอเคก็ ทางไหนอีกอะ ก็จะมีสวนมีต้นผักหวานด้วย คือต้นผักหวานนะเพื่อน ผักหวานนู่น นู่น นู่น ต้นผักหวาน ต้นสูงเพื่อนเพื่อน มีผักหวานต้นเป็นอย่างนี้แหละ สูงนะ หวานโยงระโยงน่าจะเป็นต้นแก้วมังกรเนาะน่าไปปลูก คิดว่าน่าจะเป็นแก้วมังกรคล้ายๆตะบองเพชรนะคะ ที่อยู่ตรงต้นนั่นนะต้นไม้นะโยงน่านี้ก็จะเป็น กระท่อมตรงนี้นะเพื่อนตรงที่เนินตรงเนี้ย ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆพ่อเขาปลูกกระท่อมไว้นะเราอยู่กระท่อมกันนะสมัยก่อนนู้นสมัยมาแรกๆเลยอยู่เต็นท์นะอยู่เต็นท์ที่นู่นเลย ที่นาแล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้แหละปลูกกระท่อมอยู่กระท่อมตั้งหลายปี นะ อยู่กระท่อมตั้งหลายปีนี่ โดง อยู่กระท่อมจะเป็นต้นขนุนต้นมะม่วง นอนเล่นเดินเล่นได้นะคะ จริงนะเพราะมาอยู่ที่เนี่ยชอบนอนสวนนี้ชอบนอนแบบ ตามใต้ต้นไม้หรืออะไรคือไม่ต้องเปิดพัดลมมันอากาศธรรมชาติอ่ะ เย็นแบบธรรมชาติถึงจะร้อนมันก็ไม่มันถึงยังไม่ถึงหน้าร้อนแบบ หน้าร้อนแบบอบอ้าวเมษาอะไรเงี้ยตอนนี้มันก็ยังอยู่ได้ อ่ะอยู่ข้างนอกตลอดไม่อยู่ในบ้านเลย อยู่แต่ข้างนอกเลยค่ะเพื่อน ไม่ได้เหมือนที่ญี่ปุ่นเนาะอยู่แต่ในบ้านเพราะว่าหิมะตกอันนี้ก็คือน่าจะเป็น อะไรนะ แก้วมังกรนะคิดว่านะเพราะว่า เพราะว่าต้นเหมือนมากเจ็บว่ะ แว่นอะคือใกล้ๆอ่ะมองไม่เห็น เจ็บตัวประจำไปดึงไม้ไผ่มองไม่เห็นเนี่ย เจ็บมือบาดดึกมากเลย แว่นนี้ถ้าใส่แว่นแล้วมันจะมองไม่เห็นใกล้ๆไง เพราะว่าสายกลายเป็นสายตายาวแล้ว ต้องถอดง่ายๆเวลามองใกล้ๆอย่างที่เพื่อนๆบอก คือคนสายตาสั้นที่แก่แล้ว พูดทุกรอบ <laughs> โอเคมีตรงไหนอีกก็ ประมาณนี้แหละบรรยากาศนะคะอันนี้มันนะคะปลูกมัน บรรยากาศบ้านนอกตอนนี้ก็อุณหภูมิไม่ได้เช็คอุณหภูมิเลยแต่น่าจะ30กว่าแหละ ก็กลางคืนก็ไม่ได้หนาวแล้วตอนนี้กลางคืนก็เปิดพัดลม นอนแล้วนะคะเพราะว่าเริ่มร้อนแล้วนะตอนนี้ก็ไปปลายเดือน มกราเนาะเดี๋ยวก็เดือน กุมภามีนานี่ก็ร้อนจัดเลยนะ น่าจะกุมภาก็เริ่มแบบแล้วเนาะ นี่ค่ะอันนี้ก็ต้นชมพู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ดูรังมดแดงเพียบร้อนจัดชมพู่ รังมดแดงเพียบ มันจะมีต้นมะม่วงก็ร่อนหายไปไหนแล้วไม่รู้ สงสัยตัดทิ้งไปละหรือยังไงตรงไหนวะ นี่ โอเคค่ะเพื่อนไอเครื่องเนี้ยมันดับมันแป๊บๆดับเพราะว่า ไม่รู้อะพอ อากาศร้อนนิดนึง <laughs> มันก็ดับแล้วอะเครื่องนี้มันหยุดการทำงานเนาะ ถ่ายได้แป๊บๆเอง ไม่เหมือนที่ญี่ปุ่นนะที่ญี่ปุ่นร้อนกว่านี้แต่ว่า ไม่รู้มันวัดจากอะไรนะ โอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบายเพื่อนพามาชม สวนนะคะชมสวน <laughs> ทองดำมาแล้วทองดำมาแล้ว ชมสวนแล้วก็ มามอยนิดหน่อยนะคะนู่นทองดำมาแล้ว ทองดำ มาแล้ว มาแล้ว ทองดำมาแล้วมันเที่ยวมาโอ้โหยืดยืดยืดทำไม โอเคค่ะเพื่อนคลิปนี้บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวชมพู่โตเดี๋ยวจะพามาเก็บนะ ดูพอเรียกทองดำปั๊บอีนาคอีนาคไอ้นาคไม่ใช่อีนาคผู้ชายนะ ไอ้นาคมาโผล่มาเลย ค่ะเดี๋ยววันหลังจะพาเก็บผลไม้นะตอนมันสุกเดี๋ยวจะพาเก็บกันเพื่อน คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะ เดี๋ยว